กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยคุณเขาเพิ่งแถลงข่าวจบไปเมื่อตอนสักสิบโมงครึ่งนะฮะเขาบอกว่ามีการตรวจพบเจอเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยสายพันธุ์แอฟริกาใต้ที่ระบาดหนักกันอยู่ภาคใต้ตอนนี้มันมาถึงกรุงเทพมหานครแล้วคุณเป็นการตอกย้ำเป็นการยืนยันหลังจากเมื่อวานเนี่ยที่มีข่าวปูดออกมาจากวงในว่าพบแล้วนะพบแล้วหนึ่งคนวันนี้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็เลยแถลงยืนยันเลยว่ามันเป็นเรื่องจริงคุณเจอแล้วหนึ่งรายนะฮะในกรุงเทพมหานครสำหรับเชื้อสายพันธุ์แอฟริกาใต้แต่คราวนี้เขาสอบสวนโรคไปเนี่ยเขาบอกว่าคุณพบว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยเป็นลูกชายเดินทางมาจากจังหวัดนราธิวาสยังไม่จบยังไม่จบคุณเขาบอกนอกจากนี้ยังพบที่สมุทรปราการเนี่ยสามรายนะฮะสุราษฎร์ธานีหนึ่งรายภูเก็ตสองนราธิวาสหนึ่งร้อยสิบสองรายปัตตานีสี่รายยะลาสามพัทลุงหนึ่งรวมทั้งหมดเนี่ยตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดรายนะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยในกรุงเทพตอนนี้พบเพียงรายเดียวนะจึงได้ดำเนินการปิดกั้นและเฝ้าระวังแล้วพร้อมทั้งขอให้ประชาชนเนี่ยขอความร่วมมือนิดนึงงดการเดินทางในช่วงนี้ก่อนซึ่งอาจเป็นสาเหตุให้เชื้อระบาดได้นะตรงนี้คุณฟังแล้วคุณรู้สึกยังไงรักษาตัวดีดูแลตัวเองแทบตายสุดท้ายเนี่ย ก็มาพบเจอมันเป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้คุณต้องเข้าใจก่อนมันเป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้ในการระบาดเพราะมันติดกันค่อนข้างง่ายแต่ถ้าคุณจะด่าเนี่ยคุณอย่าไปด่าประชาชนที่เขาพามาติดกันเลย คุณต้องไปด่ารัฐบาลที่มีมาตรการที่มันหละหลวมไม่มีมาตรการที่มันสอดคล้องมาตรการการ ป้องกันมันไม่มีค่อนข้างไม่มีการปิดร้านอาหารมันไม่ใช่คำตอบการปิดสถานที่ประชุมมันไม่ใช่คำตอบการปิดแคมป์คนงานนะตอนนี้มันก็ไม่ใช่คำตอบมันปิดช้าไปมันทำช้าไปมันรู้สึกตัวช้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยตอนนี้ทำได้อย่างเดียวคือตั้งรับกับการระบาดนะตั้งรับกับการระบาดให้ดีรัฐบาลก็ควรจะมีมาตรการที่ดีไม่ใช่แค่ปิดร้านอาหารนะไม่ใช่คุณจะเอาเงินมาแจกคนละสองร้อย สามร้อยแล้วคุณก็ลอยหน้าเชิบเชิบเชิบมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องตั้งรับวันนี้เขาประชุมกันอยู่กับสำหรับมาตรการแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่ามันไม่ได้มีแค่นี้แน่นอนในกรุงเทพมหานครเนี่ยตอนนี้คุณต้องระวังให้เลยระวังให้ดีเลยไอ้สายพันธุ์อินเดียสายพันธุ์แอฟริกาใต้นะยังไม่ต้องพูดถึงอังกฤษเอาแค่สองตัวนี้ก่อนผมว่าค่อนข้างหนักมันอาจจะเป็นเพราะสายพันธุ์อินเดียไหมแอฟริกาใต้ไหมที่มันหนักๆอยู่ตอนนี้ แต่เราอาจจะไม่ได้รับข้อมูลที่แท้จริง หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องติดตามมันตอนต่อไปแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกให้ทุกคนเฝ้าพึงระวังเนี่ยไอ้เจ้าวัดออกซิเจนในเลือดเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องมีติดไว้เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่คุณได้รับเชื้อแล้วคุณมีอาการติดเนี่ยจำนวนออกซิเจนในเลือดเนี่ยมันเหลือ เก้าสิบห้า หรือต่ำกว่า เก้าสิบห้า แสดงว่าปอดคุณเริ่มไปแล้วคุณจะต้องรีบไปโรงพยาบาลผมเป็นห่วงนะเลยเอามาบอกและบอกให้ฟังนะครับตรงนี้ก็ดูแลตัวเองกันดีๆครับขอบคุณครับ